สำหรับแนวทางในการ ส่ง งานวิจัยในแต่ละส่วนในแต่ละบทเนี่ยนะครับ อาจารย์กำหนดให้ เราส่งผ่าน Google Classroom นะครับ ทีนี้ วิธีในการตรวจของอาจารย์นั้นจะใช้วิธีการ ใช้โปรใช้โปรแกรม track changes ที่อยู่ใน Microsoft Word นะฮะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้นิสิตทุกคนนั้น ได้ ดูวิธีการนะเมื่อได้รับไฟล์คอมเมนต์จากอาจารย์ไปแล้วเนี่ย จะมีวิธีการในการแก้ไข นะตามที่อาจารย์คอมเมนต์อย่างไรบ้างนะ อาจารย์ยกตัวอย่างไฟล์นี้สมมุติว่าเราดาวน์โหลดมาจาก Google Classroom ที่อาจารย์ส่งกลับไปให้แก้ไขเนี่ยนะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์เข้าไปเนี่ยนะฮะ เราก็จะพบว่า มันมี ลักษณะของการที่อาจารย์ได้แก้ไขนะเป็นรูปร่าง เป็นการขีดค่าบ้างนะครับ เป็นการเขียนเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ แล้วก็เป็นการ คอมเมนต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเราได้ไฟล์มาแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ นะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือ เมื่อเราได้ไฟล์นี้แล้วนะครับ เราควรจะมีการ ทำการเซฟไฟล์เพิ่มอีกหนึ่งไฟล์นะฮะเราก็ตั้งเป็น save as นะฮะ ตั้งชื่อเป็นไฟล์ใหม่ นะครับ เป็นไฟล์ การแก้ไข สมมตินะ เพิ่มเป็นการแก้ไขนะครับ แล้วก็เซฟเข้าไปนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์แล้ว แล้วก็ไฟล์มันก็จะปรากฏ นะครับ เพิ่มไปอีกหนึ่งไฟล์คู่กันแบบนี้นะครับ อันนี้ไฟล์ที่เราจะทำการแก้ไขตามคอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นไฟล์การแก้ไขอันนี้ ส่วนไฟล์นี้ทำไมต้องเก็บไว้นะฮะ เพราะว่า เอาไว้ดูเปรียบเทียบนะฮะว่าเราได้แก้ไข ได้ตรงตามที่อาจารย์คอมเมนต์ครบหรือยังนะฮะ ครบหรือยังนะฮะ ทีนี้เราก็เปิดไฟล์อันนี้ขึ้นมา การแก้ไขขึ้นมานะครับ ทีนี้เราไปที่ ตัว ribbon นะฮะข้างบนมันจะมีไฟล์ Home Insert Design Layout นะเรากดไปที่ Review นะครับ นะครับเรา กดไปที่ Review เนี่ยนะฮะเราจะเห็น ตัวสัญลักษณ์ track change อันนี้นะครับ เรากดตรง track change ก่อนนะครับ กดออกก่อน จากที่มันเป็นรอยบุ๋มเข้าไปเนี่ยนะฮะเรากดให้มัน เด้งกลับขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูทีละ ทีละบรรทัดนะที่อาจารย์ได้แนะนำนะครับ เช่นอาจารย์คิดว่า หัวข้อนี้นะครับ การศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อของในร้านสะดวกซื้อ กรณีศึกษานิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยคำว่าการศึกษาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่นะเพราะว่าการทำวิจัยนี่มันเป็นเป็นการศึกษาอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า มันเป็นคำที่ใส่แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะฮะ มันเป็นคำที่ฟุ่มเฟือยนะฮะเพราะนั้นเราตัดออกได้นะฮะ อาจารย์ก็เสนอให้ตัดออก ถ้าคุณเห็นด้วยกับอาจารย์เนี่ยคุณก็กดคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดไปที่ นะฮะ accept นะฮะ ทีนี้ accept เนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าจะ accept all change นะฮะ หรือว่าจะ accept this change นะฮะคือการเปลี่ยนแปลงเฉพาะอันนี้นะฮะ all change ก็คือการเปลี่ยนแปลงยอมรับทั้งหมดเลยนะฮะ ให้แนะนำให้เราเลือก accept this change ก็คือ ยอมรับ นะในแต่ละอย่างไปก่อนดีกว่านะฮะเพื่อจะดูว่าสิ่งที่อาจารย์คอมเมนต์นั้นมันมันมีเหตุผลไหมนะฮะคุณรับได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ พอคุณกดไปปั๊บนะฮะ นะครับ มันก็จะ มาแก้ไขตามที่อาจารย์เสนอนะฮะโดยอัตโนมัตินะครับ นะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่มาและความสำคัญอาจารย์ก็แนะนำให้ใช้คำว่าภูมิหลังนะฮะแล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ accept this change นะครับ ปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะ อันที่เราไม่เอาก็ออกนะฮะ และการนี้ก็เหมือนกันที่อาจารย์ พิมพ์เพิ่มแล้วก็ accept this change นะครับนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นเหมือนต้นฉบับมากขึ้นนะครับ อย่างอย่างประโยคแรกนะฮะย่อหน้าแรกนะฮะที่ ขึ้นต้นด้วยด้วยนะฮะซึ่งประโยคในภาษาไทยเนี่ย คำว่าด้วยนั้นมันเป็นมันเป็นอะไรคำเชื่อมนะหรือว่าเป็นเป็น preposition นะฮะ ที่จริงเราควรจะขึ้นด้วยคำนามก็คือสภาพชีวิตนี้มากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยคิดว่าน่าจะตัดคำว่าด้วยออกไปนะฮะ แล้วก็คลิกคำว่าด้วยตรงนี้แล้วก็ ไปคลิกที่ accept this change นะครับปึ๊บนะมันก็หายไปนะฮะ นะครับ ทีนี้ตัวคอมเมนต์ล่ะนะตัวคอมเมนต์ถ้าเราคลิกตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์ให้บอกให้เราเลยแล้วอาจารย์เขียนในคอมเมนต์บอกว่าควรเรียบเรียงให้เป็นภาษาเขียนมากกว่าภาษาพูดนะฮะ เช่นคนนี้เขาบอกว่า ผู้บริโภคเลือกจะซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อผู้บริโภคบางส่วนมีความรู้สึกว่าการซื้อสินค้าจาก จากร้านสะดวกซื้อที่มีเครื่องปรับอากาศ ให้ความรู้สึกสบายนะจัดเป็นคนที่มีรสนิยมดีเป็นคนทันสมัยและมีระดับมากกว่า คือคำเหล่านี้เป็นคำที่แบบ เราใช้ในภาษาพูดมากกว่าภาษาที่เป็นการงานเขียนเพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราปรับภาษานะ นะ ว่าจะเขียนยังไงให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นภาษาที่พูดกันนะฮะ ถึงแม้ว่าบางครั้งราคาสินค้าไม่ได้ถูกกว่าร้านทั่วไปจึงทำให้เกิดการขยายตัวของร้านสะดวกซื้อเป็นจำนวนมาก อะไรเงี้ยนะครับ เราควรจะปรับยังไงให้มันเป็นภาษา ภาษาเขียนนะฮะ สมมุติว่า คุณได้มีการแก้ไขแล้วนะ เช่น ผู้บริโภคบางส่วนมีความเห็นว่าอะไรเงี้ยนะครับมีความเห็นว่าอันเนี้ยแทนที่ใช้คำว่ารู้สึกว่า ก็มีความเห็นว่าอะไรเงี้ย สมมตินะฮะสมมติ เห็นว่านะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็เราก็แก้แบบเนี้ยไปทั้งประโยคนะสมมติว่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็กดคลิกไปที่ตรงนี้แล้วก็กด resolve นะฮะ ก็คือเราได้ปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับพอ resolve เสร็จเนี่ยนะฮะ เราก็ได้แก้ไขตามที่อาจารย์คอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้มันยังอยู่นะฮะยังอยู่ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถถ้าเราจะเอา ตัวไฟล์นี้ไปเป็นตัวไฟล์หลัก เพื่อที่จะ เรียบเรียงใหม่ออกมาเพื่อจะทำเป็นรูปเล่มนะฮะก็คือจะต้องไม่มีไอตัวบล็อกคอมเมนต์นี้แล้วเนี่ยแล้วกดคลิกขวาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ delete comment ได้นะครับ delete comment หลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะฮะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็สามารถ delete comment กดคลิกขวา คลิกขวาไปที่กล่องข้อความที่ ได้รับคอมเมนต์มาอ่าหรือว่าคลุมคลุมก็ได้นะฮะคลุมดำก็ได้ แล้วก็คลิกขวาไป แล้วก็ delete comment มันจะมีให้เลือก edit comment reply to comment delete comment reopen comment อย่างเงี้ยนะฮะ เราเลือก delete comment ปั๊บเนี่ยตัว comment ก็จะหายไปนะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะจัดรูปแบบการเขียนให้เป็นระเบียบเห็นไหมฮะ คือตัว ประโยคเนี่ยมันคือมันควรจะเท่ากันเหมือนเหมือนข้างบนเนี่ยนะฮะก็คือด้านซ้ายกับด้านขวามันควรจะจัดหน้าให้ดูสวยงามนะฮะ ให้มันเท่ากันเนี่ยนะแต่นี่มันขาดขาดแหว่งแหว่งเนี่ยนะ สมมติว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วนะแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ สามารถที่จะกด resolve เรียบร้อยนะฮะแล้วก็กดไปที่ นะครับ ตัวคอมเมนต์นะฮะคลุมดำแล้วก็กดคลิกขวา นะครับ อ่า นะฮะกดคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ delete comment นะ delete comment ปั๊บนะฮะตัวคอมเมนต์ก็จะหายไปนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวจัดหน้าที่อาจารย์พยายามจัดให้ให้เป็นตัวกลางอย่างเงี้ยนะฮะ คือว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะคลิกขวาได้นะครับ แล้วก็ accept กด accept นะครับ เนี่ยตัวคอมเมนต์ต่างๆก็จะหายไปนะฮะก็จะ ทำให้การแก้ไขเป็นไปตามที่ ที่อาจารย์คอมเมนต์ไปแล้วก็กลับมาสู่หน้าที่เราได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็กด save นะครับกด save อีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ เราสามารถที่จะดูเปรียบเทียบ ได้ว่าเรามีการแก้ไขมีการตกหล่น หรือไม่นะฮะเรากดไปที่ compare ไปที่ ribbon review เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้แล้วก็ไปที่ compare กด compare ตัวนี้นะฮะ เลือก compare คือเปรียบเทียบไฟล์เอกสารสองไฟล์นะฮะ ไฟล์แรกนะฮะ ก็คือเป็นไฟล์ที่ เราเก็บไว้ในต้นฉบับอันนี้นะฮะ เป็นไฟล์เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะที่คอมเมนต์มานะฮะกด Open นะฮะ ไฟล์ที่สองกดไปที่รูปร่างของ ไฟล์อันนี้นะฮะ ก็คือเป็นไฟล์ที่เราแก้ไขนั่นเองนะฮะ นะเป็นไฟล์ที่เราแก้ไขคือตัวนี้นะฮะ ก็ Open นะฮะแล้วกดโอเค นะครับกด yes ไป นะครับเราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นการเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า ในไฟล์ที่หนึ่งแก้ไขกับไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่คอมเมนต์มานั้นมันถูกแก้ไขแล้วแล้วหรือยังนะมีการแก้ไขตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถที่จะดูแบบนี้ได้นะฮะ ดูมาดูทีละ นะครับดูทีละอ่า เป็นบรรทัดต่อบรรทัดนะฮะบรรทัดต่อบรรทัดได้นะฮะ หรือถ้าเราอ่าตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันนะฮะเราสามารถที่จะลบ เอาอันนี้ออกก็ได้เพื่อจะดูเปรียบเทียบสองไฟล์นะฮะ อันนี้ครับ อันนี้ นะครับ แล้วเมื่อพอเราเลื่อนมันก็จะ มันก็สามารถเช็ค ประโยคต่อประโยคนะฮะที่เราแก้ไขหรือยังตัวนี้นะครับเราก็เช็คได้จากตัวนี้ได้นะฮะกับตัวนี้ นะเป็นอย่างมากเนี่ยตัวนี้นะฮะที่เราแก้ไขแล้วกับที่คอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือว่าเอ่อมันแก้ไขตัวไหนบ้างเราสามารถปิดได้ถ้าเราไม่ คิดว่ามันไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่ามันสามารถดูเปรียบเทียบสองอันได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการหลังจากที่เราได้ไฟล์กลับไป ของเอ่อ ที่คอมเมนต์ไปแล้วก็เอาไปแก้ไข ทีนี้ไฟล์ที่เราจะใช้จริงๆเนี่ย เพื่อจะรวบรวมมาเป็นเล่มวิจัยก็คือไฟล์นี้ด้านขวามือสมมุติเราแก้ไขเราก็เช็คเรียบร้อยแล้วว่าแก้ไขครบหมดแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปิดไฟล์นี้ไปนะฮะ นะครับ ปิดไฟล์ทั้งหมดไปเลยนะฮะ แล้วก็ don't save นะฮะ อันนี้คือไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ ก็เราก็จะเลือกไฟล์นี้ออกไปนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องส่งกลับมาที่อาจารย์อีกครั้งนะฮะ แล้วก็รวบรวมเก็บไว้เป็นบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ บทที่ห้า ไปเรื่อยๆ แล้วก็รวมเล่มในท้ายที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือการใช้เมนู track change นะครับ คือตัวนี้นะฮะ ในการแก้ไข เอกสารนะ รายงานการวิจัยในแต่ละบทนะที่ส่งกลับให้อาจารย์นะครับ